สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กันนะคะ พอดีเพื่อนไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วเราก็เพิ่งไปวันนี้ ไปแดงลูกแม่ ตอนนี้กำลังเดินไปเหลา Bangkok Airways นะคะ Bangkok Airways แล้วนะคะ ค่ะ เข้ามาข้างใน Bangkok Airways เราค่ะ
ขนมปงขนมปัง ต่างๆนานา แล้วก็อันนี้ที่เด็ดค่ะข้าวต้มมัด
คนอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อีข้าวต้มมัด อืม สุดยอด ดี คนสุดท้าย คนสุดท้าย โทษทีค่ะ นั่งเราเพลินไปหน่อย สวัสดีจ้า ฮัลโหล โอ้ยตื่นได้แล้ว แต่งตัว ทายไปทำบุญไหว้พระแล้วเลย ตาเหงือกกูเลยซื้อฝากมึง
ไหน
แบบน่ากินมาก
<laughs> เอาออกไปไกลๆจากชีวิตกูเดี๋ยวนี้ เอาไป
ตอนนี้กำลังไป เอ่อ ไปไหว้พระแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะ คนที่หนึ่งค่ะพี่อ่านน้อย แล้วก็เจ๊แพทชี่ เอาฟิตวันนี้ เจ๊เบลแต่งตัวเป็นอะไรคะเนี่ย คิมคาเหรอ อืม อันนั้นเป็นเจ๊แพทแต่งเป็นสาวเหนือ เจ๊อันนั้นแต่งเป็นอะไรอะ แต่งเป็นอะไรอะ
แต่เป็นวันทูคี
อ๋อ
แค่ไหนคันหรือเปล่า
อุ้ยคันสวยๆปะ สาขาสองนะคะลำต่องสาขาสองนะคะ ต่องเต็มละโต๊ะ นั่งไหนดีอะพวกมันเป็นดาวมา
สุดๆผู้ชายไทยจิกอลังการแต่ว่าแต่ว่าต่างประเทศไม่จิกเลย
หรอ จริงหรือเปล่าอีเบล ใช่ไหม
ของจีน
ต่างประเทศจิกอีเบลอลัง
หรอของจริงหรอ
อีดอกญี่ปุ่นจีนเอ้ยไม่ใช่มีญี่ปุ่นเกาหลีจีนจิกอีเบลแบบ
มึงมึงลองไปวันนี้ดูสิมึงจะได้รู้ว่าไม่ใช่
เออ
หรอ
กูแหละวันเนี้ยต้องเป็นยายแพทแล้วแหละ
จริง
เออ เอเชียเหรอ
อืม
แต่กูมัดผมไปผู้ชายไทยแบบโบดอลังการ
เมื่อวานมัดผมเหรอ
ก็มัดผม
วันนี้มัดผมหรือว่า
มัดผมเพราะว่าผมสั้นหน้ามาไม่ได้
เคยลองแล้วเหรอ
วันนี้กูจะใส่ชุดถ้าไปเที่ยวกูใส่ชุดไปดีไหม ร้านอามึงเหรอวันเนี้ย
ก็ไปร้านอาจีก่อนแอปแอปแล้วค่อยไปต่อเหมือนเดิมตามสเต็ป
จะดูดีเกิน
ไปโชว์ให้คนเฒ่าดูใช่ไหมเคยเห็นกระเทยสวย
เออเดี๋ยวกูจะแต่งชุดแบบชุดแบบ
เออแบบให้ชีดุ้งอะเนาะ
แบบว่าหมีซิงไปเลย
เออ
จะได้ตายแบบนี้ เอามาสุ่มรอนกัน
อืม
เอาข้าวเหนียวหนึ่งอ่ะ
น้องต้องกินกับข้าวเหนียวนะแม่เอาดีๆอ่ะ
เอาแม็กจิ้ม
อันนี้อร่อยมากจ้า
อืม
เอาไงแม็กแม็กหรอ
อืม
เหมือนมาก
เหมือนมาก
ยิ่งใส่แว่นยิ่งคืออ่ะยิ่งใส่แว่นยิ่งคือเหมือนแบบชะนีเทาอ่ะ
นั่งรถขับรถกลับสิว่าขับรถเมือง
เอออีแพทมึงลองดิเร็วๆมึงลองดิมึงลองดิมึงลองดิ
ขึ้นรถเมือง ไปขึ้นรถเมือง
เออถ่ายรูปไปเร็ว
อีแพทมึงลองดิเร็ว
มาเจ้ามาเจ้า
ไปไป ขึ้นรถเมือง
ๆให้มึงมึงลองมึงลอง
ให้เร็วคล่อมไปดิ
เอาแล้วอีที่ตอนนี้ เออ
กลับบ้านแล้วก็เจ้า
อีที่เราปล่อย
เจ้า
กลับบ้านแล้ว
แต่ก่อนแต่ไร
เออหันหน้ามา
ไปแอบ
หันหน้ามาแต่มึงหันหน้ามองตรงหันหน้ามองตรง
แต่ก่อนแต่ไรไปแอบต่างไกลกัน เราก็ไปด้วยกันมาแล้วนะ
จะมีคนถูกหวยอะเราว่า
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ้า
อีเบลซื้อทุกวันเลยเนาะซื้อกี่วันแล้วเนี่ย
เอ้ย สองวันติดแล้วจ้า
<laughs> ตายแล้วใครจะเป็นนะงวดต่อไปนี้นะโอ้เห็นไหมแต่ง
นี่ไงนี่ไงใครจะเป็นเศรษฐี
ๆเอาหรือเปล่า
เอาแหมสารรูปนะอีเบลทุเรศ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีโธ่ปอยไม่น่าเลยปอย
ปล่อยไม่น่า ปล่อยไม่น่าโดนบีบคอตายอย่างนั้นเลย
ใครเป็นกองกลางก็หมาคอมัง
ใช่อ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่
เอาไม่จ่าย
ลอตเตอรี่อีกแล้วอีเบล
อีเบลเตรียมเลยนะเตรียมเลยเตรียมยกแผงเลยอีเบล
เอาไงดี โอเคค่ะ
ได้ค่ะพี่ พี่ต้องจัดตรง
วันที่สามนะคะวัดศรีดอนมูลนะคะครูบาน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วทำไมในร่องกูไม่รวยปุ๋ยเลย
นี่ค่ะมาลงหน้าหน้าทองนะคะ อาชุดเล็กค่ะสี่สี่คนใช่ไหม วันนี้คือดีมากขนลุก อุ้ยนี่ไงเจออีกแล้วพระอุปคุต นี่พระเชิดหน้านี่ แล้วเธอจะว่ายังไง ไม่ไม่ ไม่ผิดท่อนผิดท่อน อ๋อ อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ไม่ผม เจเจ อย่าเร็ว มาเอาไป เร็ว นั่น อ่าอ่าอ่า นั่น ไว้ตายแล้ว ได้มาโกเด ได้ก็โอแอ แซโบแซเบ ตั้งแต่เช้าสามทุ่มสี่ทุ่มมาก็โทรตามลิกลิกลิก ให้มาโทรตาม ให้ ให้ให้ ให้ให้
กันไว้ว่าจะไม่ไม่อะไรค่ะ
มีคนแปลก แปลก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 
ไม่ไม่น่ารักนะคะแบบเราไม่น่ารักนะคะ
แปลก เนี่ย
Oh my goodness
โอมแล้วว่ากิ๊กกิ๊กกิ๊ก
Oh my goodness I
ถ้ามานั่งชม ดูมึงดูชมจันทร์ดิไปอยู่กับกลุ่มไปอยู่กับกลุ่ม
ไม่เอาอะไรอ่ะ
โอ้ยอยู่ม่อนแจ่มมา
อยู่ที่ไปไหน
enjoy ได้ไหม
ใช่
พี่
ลง
อ่าไปเชียงไปเชียงใหม่ไปทางไหนอ่ะเชียงใหม่ไปทางไหนอ่ะ
เชื่อแบบอะไรคะ
พี่เขาก็เลยไปส่ง
อย่างน้อยเสียงมึงแปลกๆสงสารพี่เขาให้เถอะ
แล้วหน้าพยายามบอก ใช่ไหม
เจเบเอาไงดีคะกับคืนนี้เอาไงดี อย่าเคี้ยวมี
นี่
พาจี
กล้อง
อยู่นี่ค่ะ
พาไปลงใต้ไปเที่ยวได้เลย
ร้อยพันหนึ่งอ่ะ โอ้โหตื่นมาก็จำไม่ได้ดอก
อ่าอันนี้พี่ไปไหนอ่ะ
มันลืมแล้วมันลืมแล้วลาบข่าสารนะบะ
อืม จริง
ลาบ ลาบอะไรก่อน
ไม่ พรุ่งนี้ตื่นให้ได้ก่อนตื่นให้ได้ก่อน
ลาบอะไรถ้าเก่งก็ไปต่อกับเรื่องลาบ you love ลาบ you ก็ไปต่อ
โอ้
แต่ว่า I don't know about ลาบ you know
โอ้
ตรงๆไง
โอ้
ก็พูดตรงๆว่า I don't know about ลาบก็คือ ใครอยากไปไหนก็ไปคือเรื่องของมึง ถูกไหม I don't know about ลาบ you you know go ลาบ go ลาบ
หยุดได้
go ลาบ
เฮ้ยไปทานข้าวนี้ก่อน
คุณ ไปไหนนะคะ
go ลาบ
อ่าเลี้ยงข้าวเอง
ว้ายเสียอันนั้นเลี้ยงข้าวเหรอคะ เลี้ยงเลี้ยงไม่เลี้ยง
ตอนนี้
อุ้ยนี่ นี่
you know go ลาบอ่ะนะ
ทำไมร้านนี้ไม่
อาราตา
มีจริงจริงจริงไม่ตอนแล้ว เราจะปรับไปลงใต้
มาเลย
ไปเล่นสกูตเตอร์อย่าน้อยใครก็มาเคาะ
บายบายเด้อพี่น้องเด้อ
ว้ายผีผีเข้ากูเปิดแล้วกูเปิดแล้วผีเข้าผีออกแล้ว ที่สองแล้วนะคะตอนนี้มาแวะทานวันนี้เราจะไปขึ้นดอยไปม่อนแจ่ม
ยิ้มเนี่ย เรียบร้อย
วันนี้ก็เลยมาแวะทานแถวแถวเอ่อแถวทางขึ้นม่อนแจ่มนะคะ
ถ้ามึงเหมือนเสมอป่ะ มึงว่าอีเบลมึงว่าหน้าอย่างน้อยมันเหมือนตัวเสมอไหม
เหมือนแน่
จดสิเจ้าน้อยมึงลายมือสวยอ่ะ มา นั่นไง วิธีการใช้เพื่อนคือบอกหลอกเพื่อนว่าลายมือสวย พิเศษนะคะ เน้นนะคะว่าพิเศษ ของกูเอา กินแบบ วาย ทู เค อ้วนๆ กูสดส้มแล้วนะคะ อืม ถ่ายมาแล้วสดสดส้มจ้าเจ๊แพททำอะไรอ่ะทำแปลกๆนะ โอ้โห เยี่ยนเนาะ
เห็นไหมล่ะเรามีวิธีของเรา
เสื้อมันจะเล็กไปไหมวะ
ฮะ
เดี๋ยวก็มีผู้ชายด้วยผู้ชาย
พอละได้ยัง
อ้วกแล้วพี่จ๋า พี่ที่จะอ้วกแล้วสงสารหนูเถอะ อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยผมขอร้องเถอะ
แล้วอีดอกนี่ก็ถ่ายอย่างเก่งไอ้เหี้ย
สโมกิมสโมกิม ถึงแล้วจ้า โอ้
เพลงมาเลยลำโพงด่วนเลยจิ๊กซอว์
หนาว หนาวมาก
เพลงจักรบูมเลย
พูดไปเรื่อยหนาวตอน
อุ้ยชงใครอ่ะ ใครชงเบียร์ให้เหรอคะ
ชงค่ะ อุ้ยเดี๋ยวกินเบียร์เหรอ
ไหนชงเบียร์อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยมากๆเลยนะจ๊ะ
เอา อุ้ยอันน้อยอย่าทำแบบนี้
ตะลือ
มึงถ้ามึง
ตะลือตกบ้าน
ถ้ามึงตกลงไปกูไม่เอาแล้วจ้ะ
ตะลือตกบ้านโอ้ยมีฝุ่น
น้อยต้องทำแบบนี้สิ
มี
โอ้มันไม่กลัวหรอกไปขนาดนั้น
โอ้ย
ดูดู กูบอกให้พ่นควันพ่นควัน เอาใส่กระเป๋าอย่างนี้ต่อดิอีเบล
เอาวางไว้ข้างนอกเลยวางไว้ข้างนอก
ไปข้างนอกมันจะสูบบุหรี่
ซื้อหรูหรีบด้วย เอาจีเบลจีเบล
อะไร เอาถ่ายแบบนั้นเหรอ
อุ้ยอันโอ้โหอย่าน้อยลงมาแต่ละทีอะเสียงบัมบัมบัม
สวัสดีค่ะสวัสดีใครกันอ่ะ
หวัดดี
มันเหมือนเซานะเชิงเซานิดหน่อยนะเธอ
ซอส้นตีน
ใช่มันเชิงแบบอย่างเงี้ยแบบแบบ แบบ and do you want to do this ภารกิจจักรวาล
คุณพร้อมไหม
เนี่ย
ไม่ โอ้ยแปลกแปลก
อุ้ยชอบอุ้ยเพลงอุ้ย
เห็นไหมแอร์จักรพงศ์ชอบแบบจู
เพลงนี้ดีมาก
ก็บอกกูบอกว่าเพลงนี้ไง
จุ๊บอะ
ไหนมันน่ากลัวตรงไหน
อะไรไม่เพลง
มันร้องแบบเยือด
อ๋อ
ร้องแบบหนาวหลังหนาวหน้าหนาวขาอุ้ยพี่ขอน้ำอุ่นอย่างเงี้ย
ๆเออ มาดิฉันมาค่ะเชื่อกัน
ใช่ครับพ่อผมแล้ว
ชาชามดำ
อุ้ยเสียงไม่ดังเลย
น้ำเจ๊กฮวย
ตัง
ก็วันนั้นแหละอีวันที่กูอะ ไปกินเหล้าข้าวกับผู้ชายหมดหกหมื่นอะผู้ชายชนแรงเนี่ยแก้วแตกหมดอีกพันหนึ่ง
โอ้ย
ใครจ่าย
จบ
ผู้ชายสี่จ่าย
โอ้ย
ที่แดกข้าวหมดหกหมื่นอีดอก ขึ้นดอย
มาสุกแล้วดอก
ขึ้นดอยผีกองกอยเข้าสิง
โอ้ยผีชะโมกผีชะโมกเขาสิงนะผีชะโมก
ใช่เลยหิวเนื้อดิบเนื้ออะไรก็กินโหตายแล้วเขาเลิกกินเอาไปวางไว้ตอนนั้นแล้วก็ยังรับประทานอยู่เลยนะหมดไปสองเตาสามเตาแล้วก็ยังทานอยู่เลยนะโถโหดูสิหัดดูดวงดาวเขาบ้างเขามองมาเขาหิวข้าวเหมือนกันนั่นน่ะ
เนี่ยก็อร่อยอยู่นะเนี่ย
อืมผีชะโมกผีชะโมกเชื่อม
สงสารเขาบ้างเถอะสาวเอ้ยโห
สาพร
เร็ว Happy birthday to you เลย
เชื่อมหน้าสีสัน
ช่างเชื่อมเด้อช่างเชื่อมเด้อ อุ้ย
อุ้ยอะไรแทงตีนมีดมีดเข้าขาละมีดเข้าขาละ
มีด ตอนนี้อยู่แถวชังเกิลแล้วนะคะ ชังเกิลนะคะ
วันนี้เรามากันที่
ชังเกิลนะคะ แล้วเลย โอ้ยเป็นไงบ้างจ๊ะ
แต่ชา
แปลกแปลก
สนุกมากมาก
ดูรูปนะ
เหมือนหมู
นี่เรากำลังไปเล่นอะไรต่อก่อนต่อนะ
อะไรนะคะต่อไปใช่ไหมเรากำลังจะไปเล่น
เล่นอะไร
เจ็ตสวิงค่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
เจ็ตสวิงก็คือโหนโหนโหนตัวแล้วก็ลอยลงไปนะ
อ๋อไป
ใช่
เล่นกันสองสาวนะจ๊ะปล่อยพวกกากมันแบบไปนั่งกินกาแฟเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะเรากำลังไปกันสองคน
อืม ใช่ กำลังเดิน walk walk ไปนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราลงไปตรงนู้นค่ะเดี๋ยวจะถึงแล้ว
อืมเจอกันนะ
มาแล้วครับผม หลังเข้ามาแล้วครับผม
หันหลังเหรอ
ฮัลโหลพูดเสียวอ่ะ
เออไว้มาตรงนี้กันนะครับ
เดี๋ยวอยู่นะเดี๋ยวก็โดนเย็ดอ่ะ
โอ้ยควาย อีบอกขับกลับมา
ไปเลยบึ้น <laughs> เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เยี่ยน้อยมันคนไฮเทคอ่ะ
ขึ้นมาแล้วเดี๋ยว ไม่รู้ ขึ้นมา
แสงสว่างทำเจ แสงสว่างแสงสว่างจ๋าช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะบินไหมมึงจะบินไหม
เออ
ใช่ไหมหนูบินได้เพราะว่าหนูเป็นผู้สอบ
กูขอดูหน่อยเถอะกูขอดูหน่อย กูขอดูหน่อย อ่ะไม่ไม่ได้แล้วสองรอบแล้ว
โอเคเอาเงิน
อ่ะ ว้ายตายแล้วครับสักปากครับเนี่ยมันอยู่ของเตย
จริงแม่เจ้าที่ทำให้เราได้บอย
ไว้แต่
ขับปอยเช่แล้วมันฟินฟิน
สวัสดีค่ะโอ้โห ลูกกระจอก
เอาโอเคโอเค วายแต่ปลาดุกปลาดุกของช่อนของช่อนปลาดุกปลาดุกของช่อน อีน้อยเขาเป็นเต่าเปรี้ยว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 อ่ะ เต่าเปรี้ยว
บ๊ายบาย
อ่ะน้อยแปลกๆอ่ะแปลก
มันดีหรือไม่ดี
ๆแปลกๆอ่ะแปลกๆอย่างน้อยกูลงที่ตกกูยัง
ต่อยอ มาแล้วตาต่อยอ ต่อยอ ไม่เหมือนอะไรเลยอ่ะอะไรวะวินเทนอ่ะ วินเทน ปึ้ง
อีเบล เอาไม่อย่าเมาดิ ไปไหนกันต่อหรอไปไหนกัน
พร้อมจะไปตอแหลกันหรือยังคะ
ตอนแหลกกันแล้วค่ะอ๋อ
เงินเท่านั้นที่เราเอริก
โอ้ เด็กเองตระบักเท่านะ
ธนบัตรจอที่เราเป็นเราให้ป่วยดี
โบยปีน
ครับเงินเท่านั้นที่ทำให้เราเท้าเนี่ยเบอร์บาโบ
เก็บตัวเงียบได้นั่นแล้ว เฮ้ยจัดนม ทำท่าไงทำท่าไงเหรอทำท่าไงอ่ะ อ๋ออ๋อปวดแฟนลืมไว้ตายแล้วโป๊ะเราไปไหนต่อคะไปไหนต่อคะเนี่ยอ๋อ
เชียงใหม่
ไปจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปดินเนอร์กันนะคะ
รีบเล่นแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย
ลองไก่กลับบ้าน
ค่ะเด็กมารีวิว
มันจะตรงตัวครับแล้ววะนั่นน่ะ แต่มันอยู่บนเขามันกิ่งลงไม่ได้ อ่ะเชียร์เชียร์ชนกัน
เจ้าใหม่ดิเจ้าใหม่หน่อยเจ้าใหม่ดิเจ้าใหม่ดิ
โอ้ยสวัสดีจ้ะ เจ๊ทำอะไรอ่ะเจ๊ เจ๊ทำอะไรอ่ะเจ๊ไล่ด้วยหมดไล่ด้วยหมดเลย กินน้ำอ่ะ พี่สาวประเภทสองวันนี้จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ จะไปดอยสุเทพค่ะ เสียงเป็นไร มาแล้ว หกร้อยรอรับกลับด้วยเอาแหละกันค่ะ
ก่อนจะนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้วนไปเห็นชิวชิวว่าเชียอยู่หายใจ
ที่ไหน
ไปริมเวอร์วา
อ๋อ
คุณจำได้ไหม แล้วมึงนั่ง
แล้วเล่นอะไรวะ
แล้ว
อีแอนหมุนหมุนใช่ไหมที่มันอย่างเงี้ยปะ
ทอร์นาโด
แล้วกูตะโกนเวเวเวแล้วเอียน้อยนั่งเงียบๆแปลกๆเหมือนไม่คนตายอ่ะ
มึงจริงๆชีกูคิดว่าชีช็อก
สาวผิวสีไงที่หลับกลางอากาศอ่ะ
แต่เล่นอยากเล่นทุกอันเลยนะแต่อยากเล่นทุกอันเลย
กลัวเนาะแต่นั้นมันน่ากลัวจริงอ่ะ น่ากลัว ทำอะไรกอบกันไอเชียน แหม
แล้วจ้า ดอยสุเทพ อุ้ยเย็นอ่ะ เจ๊เจ๊ไม่กลับไปทำงานโรงแรมหรอคะ
เจ๊ขอแวะออกมาแป๊บ
อ๋อมาถ่ายถ่ายรูปเหรอ
เอามาหาเพื่อนแป๊บนึงเขาต้องพาเพื่อน
อ๋อ feel ดีมาก ไกลโพด อืม นี่ตรงนี้ เดี๋ยวไปอีก
ตัวเข้ากับสาระข้างหลังอยู่นะ
เออ แต่งเสื้อเหมือนพระพุทธองค์อะ
ลงน้ำไปเลยงานลงไปเลย อ่ะมึงดูสิ ดูหลอนอยู่นะบ้าบาทอีดอกนึกว่าอีแพงมา นึกว่าอีแพงมารออีเมยอีอะไรแต่ เออชุดจริงก็เข้ากับธีม
อืม
ไหล่กับสะโพกไม่มีคำว่า match กันเลยอ่ะ ว้ายแรงมาก
เบล หน้าจุ้ยแล้วหน้าจุ้ย
เอาไปเจ้าปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่กัดเขามาเยอะไงกลัว
ก็ให้ไปหักคอคนบ้าน
ใครใส่เสื้อเหมือนคนร้านนาก็ให้ไปหาเลย
เอา
ไม่มันยังไม่หักยังไม่หัก
ไม่ตัวอย่างเลยอ่ะ
แรงเกิน
ดูสิดูดู
เว้ยมันไม่เปย์หรอก
อ๋ออีนี่มันกะหรี่มากเลยนะ
แล้ววันนี้วันพระ
มามา มา
แล้วอุ้ยตายเอาของเอาน้อยไปสู้ พอมันจะมีช่วงจังหวะมึงมึงลุกขึ้นมาแล้วพอตรงช่วงจังหวะมึงก็ค่อยร่อน
แล้วก็ผลักเลย
เออตอนเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยค่อยเต้น
อายนะอย่าทำแบบนั้น
อ๋อ มันมันมีต้องไม่ต้องอันนี้ก็ได้
ผลักไปเลยแต่ว่ามึง
อะไร เดินไปสิเดินไปเรื่อย
เดินไปสิ
ไม่เยเจ้าต้องถือเดินมา
ๆไม่ต้องถือก็ได้
เดินไปเถอะ
เดินไปเถอะ
มันจะไม่
เดินไปเถอะเดี๋ยวมันมี feel มาเอง
แล้วมึงไม่ดึงมือมันขึ้นมาแล้วกูดึงเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
เดินไปไกลๆสิเดินไปไกล
ไม่ไม่
อ่ะ
ๆไปไม่อะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงผลักกูก็ได้นะให้เจ้าก็กูตุกมือกูขึ้นมา
เออเออ
หนึ่งสองสาม
อันนี้แรกเดี๋ยวเดียวพอจบ